สวัสดีค่ะ คนเมือง channel วันนี้จะพามาเดินดูบ้านเมืองในเชียงใหม่นะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงใครเห็นเคยเห็นต้นดอกรักไหมนี่ต้นดอกรักนะ
โอ้ยสูง นะสูงไหม
ต้นดอกรักนะคะเนี่ย
ที่จะสูงประมาณเนี้ยนู่น
ไม่เคยเห็นมันโตอย่างนี้เลยนะ ต้นดอกรัก สมัยก็เป็นเด็กก็ไปไหว้ครู
ยางมันมีพิษนะ
อ๋อ พาไปเดินเล่นนะคะ ดู อันนี้เขาจะสร้างเป็นโรงแรมเนาะแต่ยังไม่เปิด Hello everyone, welcome to my channel. Today I'm gonna take you to explore the town of Chiang Mai. In the town of Chiang Mai, Thailand.
หยุ่มยู่ เสาวรสเสาวรสป่าเสาวรสดอย อันนี้ก็สุก
One kind of the wild vegetable.
อันนี้สุกอันนี้สุก
Is grow by nature. This is the right one.
โอ้โอ้หลวด สุกแล้ว สุกเยอะเลยสุกเยอะเลย นี่ใน เมืองนะ
Explore in the town of Chiang Mai after dark. แถวนี้เขาเรียกที่ไหนคะ เป็นห้องที่ไหนเจ้า
อ๋อวัดกูเต้า
อ๋อ
วัดกูเต้า
อ๋อ วัดกูเต้า
ชุมชนวัดกูเต้า
This is a local shop. Grocery local shop. ไปทางไหนไปทางนู้นไหม Turn left. Turn left. This is for offering and make merit to a monk. 7-Eleven. The shop is closed. Food stand over there. Over there, food stand. Many kind of fruit.
ก็มีร้าน
Barber shop. A small spirit house. Grocery. Local shop.
อ๋อ laundry shop จะมีร้านบริการให้มีเครื่องซักผ้านะ 20 บาท per one time อ๋อนี่น่าจะเป็นโรงแรม 5 ดาวนะคะ I think it's a five star hotel. Five star ภูริพิมานเชียงใหม่ hotel
ไม่รู้กี่ดาวนะ
น่าจะ5ดาว 5ดาวไปก่อนโอ้นี่ดีดาโอไทย style house ค่อยเนี่ยค่ะ เป็นบ้านสมัยก่อนของคนเชียงใหม่เนาะจะเป็นประมาณนี้ บ้านโบราณเนาะบ้านไม้เก่าแก่ก็ยังพอมีหลงเหลือนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมป๊าป๊า
บ้านดนตรี
อ๋อบ้านดนตรีอ๋อก็น่าจะเป็นหอพักอะป๊า
ใช่
หอพักชื่อหอพัก
รถสวยนะ
เขาเอามาแต่งเนาะรถเก่า มาแต่ง Salon shop อ๋อ coffee shop coffee shop ก็บางร้านก็ยังเปิดอยู่นะคะร้านก็ยังเปิด
เม็ดเลย
อ๋อเดินไปข้างหน้าเดินนะอ๋อก็ร้านอะไรก็ยังเปิดอยู่นะคะ ก็ยังมีร้านเปิด Local food restaurant is still open. แต่ทุกวันนี้เขาให้เปิดถึง3 ทุ่มเหรอป๊า
เชียงใหม่น่าจะกว่านะ
อ๋อ ดูบ้านเมืองเชียงใหม่ตอนกลางคืนกันค่ะ Take a look.
ฝั่งนี้ถนนซอยนี้ไปที่เก่า
Small street. Wow, beautiful house. อันนี้ทะลุไปที่เดิมได้ไหมอันนี้ไหมที่เราทะลุมาเมื่อกี้น่าจะใช่
นี่ตรงนี้เลย
ทางนี้หรือทางนั้น
ทางนี้มันจะออกไปถนนใหญ่
อันนี้ไปทางไหน
ถนนใหญ่ที่ไปวัดไอตลาดนะ
โอเค ไปทางนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราก็อ้อม Beautiful house. Salon. อันนั้นร้านอะไรปะ
กรอบรูป
อ๋อ Photo frame shop. The dog bark over there. It look really scary. Don't scare me. Don't scare me. นี่ a dog, a dog. Hello. Hello. โอ้ย <laughs> นี่คือเหตุผลทำไมแม่ไม่เดินคนเดียวนะคะ ไปไหนจะต้องมี
ผู้นำทาง
ผู้นำทางว่า เวลาไปคนเดียวทีไรหมาไล่กัดทุกที เพราะว่าถนนเชียงใหม่นะคะ มันมา
จักรยานยืมฟรี
Bicycle for allow. It is for free. If you come to Thailand, you can use this for free.
ใช้ได้แค่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ is a
30 นาที
อ๋อ You can go around by with bicycle. It's for free. It doesn't charge.
อ๋อ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ This is a close with noodle shop. It's quite really big because it's quarantine time. They close. I really hope for the government reopen landlock soon if Vina Colas is a disappear. ก็อยากให้ เขา ถ้า โรคมันหายอะเนาะ อ๋อ สเต็ก 49 บาท อ๋อ Open สเต็ก
ปลาเริ่มต้น
สเต็ก สเต็ก
พิซซ่าเริ่มต้นที่
อ๋อ
79
มีพิซซ่าด้วย สเต็ก restaurant พิซซ่า 49 บาท per menu. Fish steak, beef steak, pork steak, chicken steak เนาะแล้วก็มีอะไรนะป๊าพิซซ่า
พิซซ่า
อ๋อ did mention เนี่ย แต่มันดูวังเวงยังไงไม่รู้นะคะ มันเป็นใช่โอ้นี่มันก็เป็นพวกโรงแรมตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นโรงแรมนะ ไม่รู้ยังจะมีโอ้ก็ยังพอมีเห็นฝรั่งอยู่คนสองคนเนาะ อาจจะเป็นฝรั่งที่เขาอยู่ในประเทศแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เรายังไม่เปิดประเทศเนาะ เพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ มันอีกจะ crisis time มันเป็นช่วงวิกฤตนะคะ เราก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังกันอยู่เนาะ อันนี้จะออกมาถนนใหญ่ละ Tiny house อ๋อ มีต้นไม้ด้วยอ่ะ มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆ แถวในเมืองเชียงใหม่นะ บรรยากาศฝนกำลังตกอะค่ะ This is a raining season in Thailand because this month is a August, is a raining season. It's raining right now. ถนนหนทางเชียงใหม่ รถแดงก็ยังมีให้บริการนะคะ Explore in the town เชียงใหม่ after dark. Dentist Clinic สเต็กคำโตนะคะ The truck they selling a steak. If you come to Thailand, steak through every part. They selling steak every part of Chiang Mai City. There are many shops selling steak. You can taste it. บ้าเนี่ย อันนี้นี่ที่เรามานี่แล้ว เดี๋ยวเราจบคลิปตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ วันนี้จบคลิปตรงนี้ก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความรับชมค่ะ See you next time.